คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาพบกับครู TK อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครู TK จะพาไป เรียนรู้บทที่ 4 นะครับ เรื่องอัตราส่วนร้อยละอัตราส่วนนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการตรวจสอบความเข้าใจ และสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องโจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วนกัน นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า ตรวจสอบความเข้าใจเนี่ยถ้าเราทำโจทย์ 2 ข้อนี้ได้นะแสดงว่าเราเข้าใจแล้วในเรื่องของอัตราส่วนนะครับ แล้วก็มาตราส่วนนั่นเอง อ่ะไปลองดูข้อที่ 1 ครับ ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าอัตราส่วนระหว่างความกว้างกับความยาวของธงชาติเป็น2 ต่อ 3 นะครับ ถ้าธงชาติไทยผืน 1 ยาว 120 เซนติเมตรธงชาติผืนนี้มีพื้นที่เท่าใด ไม่ยากนะครับข้อนี้ TK จะไม่เขียนแนวคิดนะแต่จะพูดให้ฟังว่าแนวคิดเขาคิดยังไง ถ้าเราจะ นำไปเขียนในการเขียนอธิบายได้เลยนะครับ ก็คือหาความกว้างของธงชาติ จากอัตราส่วนของความกว้างต่อความยาว ซึ่งเท่ากับ 2 ต่อ 3 แล้วจึงหาพื้นที่ของธงชาติจากสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองคือกว้างคูณยาว นะครับ วิธีทำกันเลยนะครับ วิธีทำ นะ TK ก็จะมาดูว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง ให้มาตราส่วนมา ขออภัยครับให้อัตราส่วนมานะ อัตราส่วน กว้างนะครับ ต่อ ยาวของธงชาติกว้างเท่าไหร่ กว้าง 2 ยาว 3 อันนี้คือ ธงชาตินะครับธงชาติ นี่ ทีนี้ ถ้าเป็นธงชาติ ความยาวจริงนะเขาบอกว่า ผืนนี้ยาวจริงๆคือ120เซน ความยาวจริงก็คือ ให้ตรงกัน120เซนเนี่ยมันตรงกับอะไรครับตรงกับความยาวเมื่อกี้เราบอกว่ากว้างกับยาวเห็นไหมครับ ว่าตรงนี้คือกว้างนะอันนี้คือกว้าง2ยาว3 120ต้องอยู่ตรงกับของยาว นะครับแล้วทีนี้ก็ทำการ ดูซิว่าจาก3เนี่ยกลายเป็น12กลายเป็น120คิดยังไงถ้าคิดไม่ออกก็ย้อนกลับอันนี้20ให้กลายเป็น3ก็คือนำ20หารด้วย3ครับ3 4 12ครับก็คือ40อันนี้เกิดจากการคูณด้วย40นั่นเอง ฝั่งนี้ก็ต้องเช่นเดียวกันครับคูณด้วย40ครับ2 4เป็น8เติม0เป็น80นั่นเองครับเรียบร้อยครับได้ความกว้างแล้ว จบแค่นี้แหละครับได้คำตอบแล้วคำตอบก็ถามว่าธงชาติผืนนี้มีพื้นที่อ๋อเขาถามพื้นที่ครับดังนั้นพื้นที่ ของอะไรครับของสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ กว้าง คูณยาวครับกว้างเท่าไหร่กว้าง80คูณยาว120 82เป็น96ครับเติม0 2ตัวเป็น 1,960 ตารางอะไรครับตารางเซนติเมตร ตอบได้เลยครับตอบก็คือ ธงชาติ มี พื้นที่ 9,600 ตารางอะไรครับตารางเซนติเมตรนั่นเองเซนติเมตรนะครับ โอเคครับเรียบร้อยสำหรับข้อนี้ได้คำตอบแล้ว นะข้อที่1เรียบร้อยครับไปดูข้อที่2ข้อที่2ผู้รับเหมาคนหนึ่งเขียนแบบสำหรับสร้างถนนคอนกรีตในหมู่บ้านโดยใช้มาตราส่วน1เซนติเมตรต่อ2กิโลเมตรนั่นเองถ้าในแบบถนนคอนกรีตมีความยาว 6.5 เซนในแบบนะ 6.5 เซน ผู้รับเหมาต้องสร้างถนนเป็นระยะทางเท่าใด นะ ก็คือสมมติว่ามีถนนคอนกรีตเส้นหนึ่งปุ๊บเนี่ยถนนเส้นนี้นะ มันยาว 6.5 เซนติเมตรซึ่งมาตราส่วนก็คือ1เซนติเมตร ต่อเท่าไหร่ครับต่อ2กิโลเมตร ง่ายเลยครับข้อนี้ก็ นำ2คูณ 6.5 จบได้คำตอบเลยแต่ไปดูกันครับว่าวิธีคิดยังไงก็คือหาระยะทางจริงของถนนที่ต้องสร้างโดยใช้มาตราส่วน1เซนต่อ2กิโลเมตรนั่นเองครับวิธีทำกันเลยครับวิธีทำ นะครับเริ่มจากมาตราส่วนนะมาตราส่วน ก็คือ1เซนติเมตร ต่อ2กิโลเมตรครับ ในแผนที่นะครับในแผนที่นะในแบบ ความยาวในแบบความยาว ในแบบนะครับ ก็คือยาว 6.5 นะ 6.5 ต่อเท่าไหร่ล่ะตรงนี้เราไม่รู้ต่อกี่กิโล เราก็ดูว่า1กลายเป็น 6.5 ได้ไงอันนี้ง่ายเลยก็คือคูณได้เท่าไหร่ คูณได้ 6.5 ก็จะกลายเป็นค่านี้1คูณค่านี้กลายเป็นค่านี้อีกฝั่งหนึ่งก็ชัดเจนครับก็ต้องคูณด้วย 6.5 อ่ะ2 5เป็น10ลง0ทด1 2 6 12บวก1เป็น13 1ตำแหน่งจบครับตอบได้เลยครับ ตอบได้เลยว่าผู้รับเหมาสร้างถนนเป็นระยะทาง 13 กิโลเมตรนั่นเองครับง่ายไหมครับ นี่คือไม่ได้เขียนเป็นขั้นเป็นตอนนะไม่ได้เขียนแบบให้ละเอียดเขียนว่ามันมีวิธีการหาอย่างไรในโจทย์แบบนี้หาแบบง่ายๆเลยมองดูรู้คำตอบเลยก็ได้นะครับข้อนี้ ข้อต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ บอกลำดับขั้นตอนการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา ข้อที่ 1 ว่าอย่างไรไปลุยกันเลยครับข้อที่ 1 ต้นกล้าเลี้ยงปลา10ตัวเป็นปลาทอง7ตัวที่เหลือเป็นปลาเทวดา ส่วนขุนเลี้ยงปลาทองและปลาเทวดาคิดเป็นอัตราส่วนเดียวกันกับที่ต้นกล้าเลี้ยงถ้าขุนเลี้ยงปลาทอง14ตัวขุนเลี้ยงปลาเทวดากี่ตัว อันนี้เขาไม่ได้เน้นการหาคำตอบเขาเน้นว่าสิ่งที่นักเรียนได้ ดูคลิปผ่านๆมาได้เรียนรู้อะไรบ้างนะครับให้บอกเป็นขั้นเป็นตอนมาขั้นที่1ครับ ขั้นที่1ก็คือ หาจำนวนปลาเทวดาครับ นะเพราะอะไรต้นกล้าเลี้ยงปลาทั้งหมด10ตัวเป็นปลาทอง7ตัวที่เหลือเป็นปลาเทวดา นะ หาปลาเทวดาหา ปลาเทวดา ก็คือ จะได้ เท่าไหร่ครับจะได้10ลบ7เท่ากับ3อันนี้นะครับคือปลาเทวดานี่ ได้3เกิดอะไรขึ้นครับ ขั้นตอนที่2ครับขั้นที่2ก็คือหาอัตราส่วนของจำนวนปลาทองต่อปลาเทวดาที่ต้นกล้าเลี้ยงซึ่งเท่ากับ อัตราที่ได้ก็คือ อัตรา ปลาอะไรครับปลาทองต่อ ปลาเทวดา เป็นเท่าไหร่ครับเป็น7ต่อ3นะครับอันนี้ปลาทองมี7ปลาเทวดามี3ตัวนั่นเอง โอเคไหมครับรวมกันเป็น10ตัว นะ ขั้นที่3ครับ ขั้น ที่3ขั้นที่3หาจำนวนปลาเทวดาที่ขุนเลี้ยงจากอัตราส่วนของจำนวนปลาทองต่อจำนวนปลาเทวดาที่เป็น7ต่อ3นั่นเอง นะก็คือหา ปลาเทวดาที่ ขุน เลี้ยง นะครับ อันนี้ก็คือ ที่พูดถึงเนี่ยอันนี้คือเป็นของใครเป็นของกล้านะ7ต่อ3เนี่ยแต่ทีนี้เขาอยากทราบของขุน นะซึ่งขุนเนี่ย มีปลาทองกี่ตัวขุนมีปลาทอง14ตัวเราก็นำ อัตราของต้นกล้ามาเลยครับ อัตรา ปลา ต้นกล้ามาวางเทียบกันเลยก็คือ7ต่อ3อัตรา ปลา ขุน เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น14ต่อเท่าไหร่ไม่รู้ปลาเทวดาแต่14เป็นปลาทองวางให้ตรงปลาทองนะ ก็คือ14ฝั่งเนี้ยไม่รู้แต่เรารู้แล้วว่า7เนี่ยกลายเป็น14คือคูณ2ฝั่งนี้ก็ต้องคูณ2เช่นเดียวกันเพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าเลี้ยงในอัตราเดียวกันอะอัตราส่วนที่เท่ากัน นะครับนี่เห็นไหม ปลาเทวดาคิดเป็นอัตราส่วนเดียวกันกับปลา ที่ต้นกล้าเลี้ยง นี่ขุนเลี้ยงปลาทองและปลาเทวดา คิดเป็นอัตราส่วนเดียวกันนะครับก็คืออัตราส่วนที่เท่ากัน ฝั่งนี้คูณ2ฝั่งนี้คูณ2 2 3เป็น6ครับจบครับตรงนี้ ได้คำตอบแล้วก็คือ6ตัวตอบได้เลยครับ ขุน เลี้ยง ปลา เทวดา6ตัวนั่นเองครับเรียบร้อยสำหรับข้อนี้ นะครับเรียบร้อยสำหรับข้อนี้นะครับ อันนี้เขาทำให้กับเราเห็นว่า เราจะมีวิธีขั้นตอนในการคิดอย่างไรก็คือ เขาให้โจทย์มาไม่ครบนะให้โจทย์มาก็คือให้ไม่ใช่ว่าไม่ครบให้โจทย์มาคือเพื่อให้เราหาปลาเทวดาของกล้าคือขั้นที่1หาให้เจอเพื่อให้ได้ขั้นที่2คืออัตราส่วนระหว่างปลาทองกับปลาเทวดาของต้นกล้าก่อนจึงนำอัตราของต้นกล้าเนี่ยไปคิดอัตราของขุนที่เลี้ยง ปลาเทวดานั่นเอง3ขั้นตอนนะครับนี่คือสิ่งที่ได้เรียนรู้จากโจทย์ที่เราฝึกมาตลอดนะ ไปดูข้อต่อไปครับข้อต่อไปแผนผังแสดงเส้นทางการเดินรถของรถไฟสายสุขุมวิทนะครับ จากสถานีเคหะสมุทรปราการถึง สถานี5แยกลาดพร้าวใช้มาตราส่วนเท่าไหร่ นี่สำคัญมาตราส่วน1เซนต่อ3กิโลเมตร ถ้าเส้นทางการเดินรถในแผนผังยาวเป็น นี่คือสำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือเป็น 12.2 เซนติเมตร ระยะทางโจทย์ต้องการทราบอะไรระยะทางจากสถานีเคหะสมุทรปราการถึง5แยกลาดพร้าวเป็นกี่กิโลเมตรก็คือดูตรงนี้นะ การเดินรถเนี่ย จากมาตราส่วนที่เขามีมาให้1ต่อ3กิโลเมตรแต่เราเดินรถทั้งหมด 12.2 ไม่ใช่ระยะทางจริงนะอันนี้เป็น ในรูปภาพ นะครับในแผนที่นั่นเองได้ 12.2 เซน โจทย์ต้องการทราบว่าระยะทางจากสมุทรปราการ นะเคหะสมุทรปราการถึง5แยกลาดพร้าวเป็นกี่กิโลเมตร ข้อนี้ครับ ถ้า เราจะรู้ว่าสิ่งที่ให้เรียนรู้ก็คือเราต้องหาอะไรครับ หา ระยะทาง ครับหาระยะทางจริง จาก มาตรเขียนผิดอีกแล้ว จากมาตรา ส่วน เท่าไหร่ครับ1เซนติเมตร ต่อ 3 กิโลเมตรนั่นเองครับ ซึ่งเส้นทางเดินรถในแผนผังยาว ซึ่ง เส้น ทาง เดิน รถใน แผนผังยาว 12.2 เซนติเมตร นะครับ จะได้เท่าไหร่ครับจะได้ว่า1เซนติเมตรเนี่ย ต่อ3กิโลเมตร นะ จะเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ เท่าไหร่เท่ากับ 12.2 คูณกับ 1 เห็นไหมครับต่อ 12.2 คูณกับ 3 ผลที่ได้ออกมาก็คือ 12.2 เนี่ยที่เป็นเซนนะครับ เท่ากับ เท่าไหร่เป็น 6.6 นี่เป็น 36.6 กิโลเมตรนั่นเองครับอันนี้เป็นเซนติเมตรนะ เห็นไหมครับนี่คือวิธีการหานั่นเอง นะสิ่งที่ให้เรียนรู้ ดังนั้นระยะทางจากเคหะสมุทรปราการถึงสถานี5แยกลาดพร้าวเป็นเท่าไหร่ครับตอบได้เลย ตอบครับ 36.6 กิโลเมตรครับเรียบร้อยสำหรับข้อนี้ครับเป็นข้อที่เหมือนจะยากแต่ไม่ได้ยากอะไรเลยสำหรับเรื่องโจทย์ปัญหาอัตราส่วนและมาตราส่วนนะครับวันนี้ TK ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับให้เรียนได้ตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนเอง แล้วก็ให้ ได้รู้ว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้มีอะไรบ้างนะครับอยากเก่งคณิตศาสตร์ต้องซ้อมเยอะๆครับวันนี้ฝากเท่านี้ครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ